โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว X-Cystem นะครับ อ่า วันนี้จะไปอยู่กับเกม Love Live School Idol Festival สองพันสิบสี่ <laughs> นะครับ ไม่ไม่มี สองพันสิบสี่ ก็วันนี้มา cast เกมนี้ ก็เพิ่งเล่นได้เออเมื่อ สาม วันที่แล้วนะครับ น่าสนใจดีนะ อันนี้จะเป็นการรีวิวเพลงนะครับ ถุย เฟซบุ๊กขึ้นนะ
目標をクリアしたら、
โอเค
うちがよしよししてあげるやん。
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อปุ่มโฮมนะครับซึ่ง
目標をクリアしたら、
สามารถรับของขวัญได้นะฮะ
うちがよしよししてあげるやん。
อันนี้ผมก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับ เอ่อข้อมูลเพิ่มเติมนี่ก็ยังไม่ทราบ อันนี้จะเป็นส่วนของ part แรกจะเป็นรีวิวนะครับ ยังไม่เล่นนะ ส่วนที่สองจะเป็นเอ่อ story
うちのスピリチュアルパワーをあなたに注入。
นะครับ ที่สองจะเป็น story นะ โอเค ข้ามไป
エリチはたまに無理するんよ。
รีวิวแบบไวๆ โอเคมาส่วนอันที่สาม Member นะครับ Member นี่ก็คือมีกรุ๊ป
だから、ちゃんと支えんとね。
เราสามารถปรับเปลี่ยนกรุ๊ปได้นะครับ ถ้าเรามีตัวนะ เนี่ยครับ โอเค ถ้าเรามีตัวนะ เราก็จะเปลี่ยนตัวได้
部員のところに行ってみよか。
อันที่สองคือการอัปเกรดตัวละครนะครับ อย่างผมเลือกตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อย่างผมเลือกตัวไหนวะ เดี๋ยวก่อน ไหนวะ อ๋อ ตัวนี้แล้วกันนะ อ่ะ ผมเลือกตัวนี้ ก็ยัดใส่ไปเลย ยัดไปเลยครับ โอเค ผมจะยัดไปสามตัวนะ อ่า เป็นการอัปเกรดตัวละครครับ ทำให้ status เพิ่ม ก็เป็นเวลนั่นเอง ด่านหกสิบ และ อ่า มีโวด้วย เดี๋ยวก่อน กดที่ Member นะ แล้วก็ไปที่ Special นะครับ
部員のところに行ってみよか。
เราทำการโวได้นะฮะ ซึ่งเราจะโวตัวนี้ ตัวที่เหมือนกัน โวได้ครั้งเดียวนะครับ ต่อคน ต่อตัวนะ มันจะเพิ่มดาว โอเค ผมโวแล้ว อ่ะ ก็จะเปลี่ยนชุดนะครับ เลเวลก็จะเพิ่ม โอเค จากโวเสร็จเนี่ย
エリチはたまに無理す。
อันนี้รู้สึกจะเป็น ออกกรุ๊ปนะครับ ขายนะ นี่ครับ เงินดูทาง ทางด้านล่างครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างนะ โอเค ผมจะไม่ขายนะครับ อันนี้ ส่วนอันสุดท้ายรู้สึกจะเป็น Member List นะครับ
エリチはたまに 無理するんよ。
เป็นสถานะตัวละครนะ ว่าอัพเท่าไหร่ยังไงอะไรยังไง อันที่ต่อมาคือ Live Show นะครับ เราสามารถเลือกเล่นเพลงจากโหมดนี้ได้นะครับ แล้วก็ปรับ Hard Mode มี Easy Normal นะครับ เอาข้ามไปนะ ส่วนมาถึงที่ Scout กันได้ไหมครับ Scout คืออ่าสุ่มตัวละครครับ อันนี้นะฮะ ใช้ห้าหัวใจนะครับ ต่อหนึ่งตัวจะสุ่มได้ตัว rare ครับ แล้วก็ super rare นะ ผมก็มีสองตัวแล้ว โอเค อันข้างล่างคือ Friend Point นะครับ ผมจะเปิดสองใบเลยนะ ก็ได้ อุ๊ย ได้ rare มาครับ โอ้ผมขอโวก่อนนะฮะ เจ๋งเลยครับ ได้ตัวตัวหลัก
うちのスピリチュアルパワーをあなたに。うちの趣味は占いなん。
โอเค เราไปที่ special นะ ได้ตัวหลักมาพอดีเลยนะครับ เอาตัวนี้ใส่ไปอะต้องเอาตัวที่เวลเยอะนำนะ โอเค แล้วก็โบครับ โอ้โห เรียบร้อยอะ
この衣装、うちのバスタが強調されててええやろ。
เราได้การ์ด rare โอเคครับ
この衣装、
อันที่
うちのバスタが強調されててええやろ。
ต่อไปก็เป็น shop นะฮะ
エリチはたまーに無理するんよ。
shop อันนี้คือ อันแรกคือซื้อ
だから、ちゃんと支えんとね。
แอลพี นะครับ แอล พี คือแท็บพลังที่เวลาใช้เล่น live show เนี่ย มันจะขึ้น แอล พี เนี่ยนะว่าใช้ แอล พี เท่าไหร่ยิ่ง hard mode ก็ยิ่งใช้เยอะนะครับ ส่วน
エルピーがない？
อันที่สองน่าจะเป็นจิมนะครับ
だったら回 復できる
buy gem ตามราคาแล้ว
ラブカストーンの出番やね。
ตามนี้นะ เข้าไปดูได้นะครับอันที่
うちの趣味は占いなんよ。
สามคือ
占ってあげよか。
เป็น Member Limited นะ รู้สึกอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรนะนั่นเป็น Opter นะครับ นี่ก็จะเป็นเอ่ออัลบั้มว่าเราสะสมกี่ตัวแล้วนะโอเค ก็นี้รู้สึกจะเป็น quest นะครับ ถ้าเราทำ quest ได้ก็จะได้หัวใจเพิ่ม นี้เป็นอันดับนะ น่าจะเป็น rank เวลสูงสุดตอนนี้ครับที่หนึ่งนะ เวลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะทำคะแนนไปได้สามแสนนะสามล้านนะทางเมที่หนึ่งครับแปดสิบนะ ตัวละครแปดสิบแล้วก็มีอ่าพวกบาบาบาโน้ตกิจกรรมครับแลกกิจกรรมนะ ก็โปรไฟล์เรานะครับไม่เป็นโปรไฟล์เราว่าตั้งเป็นอะไร สามารถปรับได้นะ เช้งเปลี่ยน อ่ะผมขอเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็น my name is Xzon นะ โอเค โอเคมาต่อมาครับ คือเพื่อนนะ
うちの趣味は占いなんよ。
เพื่อน list นะครับก็จะแบ่งเป็น ไอ ดี search เราก็สามารถ
占ってあげよか。
search เพื่อนชื่อเพื่อนได้ โอเค อันนี้ก็ ranking ก็อันนี้ว่า setting นะครับ setting มาดูได้ setting มั่งนะ ก็จะมี slide show มี on กับ off นะ ไม่ต้องปิด ก็มี text speed นะครับ normal ถูกแล้ว ไม่ต้องไปปรับอะไรฮะ อันนี้ไม่ต้องมายุ่งมันนะ support นี่คือแจ้งทีมงานนะ โอเค มีปัญหาอะไรก็ส่งไปทางเมลนะ น่าจะเป็นเอ่อช่วยนะครับ ข้อความช่วย โอเค นี่เป็นการรีวิว Love Live นะครับ ไม่ได้จะมาเล่นนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นทีละเพลง
バイトまでまだ時間もあるし、
โอเค สำหรับวันนี้ก็
練習せな。
ขอขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่นะ ตอนเล่นเพลงเดี๋ยวผมจะแคสเพลง สวัสดีครับ